ครับก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DNT Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก จากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการจัดอันดับทั้งตัวแดงและก็ตัวทองไปแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการจัดทีมกันบ้างนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับเราจะใช้คำว่าแทงอยู่ด้านหน้าตัว damage อยู่ด้านหลังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าในเกมนี้นะครับมีแม่ทัพที่สามารถโจมตีได้ทั้งแถวหน้าและแถวหลังนะครับผม ซึ่งผมนะครับก็จะแบ่งการจัดทีมนะครับออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับผม แบบที่1นะครับก็คือการจัดตาม top เซิร์ฟนะครับผม และแบบที่2นะครับก็คือจัดตามแบบของตัวเองนะ เราไปเริ่มกันจัดทีมแบบที่1กันเลยนะครับผม แบบที่1นะครับก็คือจัดตาม top เซิร์ฟนะครับ การจัดทีมตาม top เซิร์ฟนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นอย่างมากเลยนะครับผม อย่างแรกที่ผู้เล่น top เซิร์ฟมีนะครับนั่นก็คือประสบการณ์นะครับผม เพราะว่าเขาเล่นก่อนเราใช่ไหมครับ แล้วก็เขารู้จัก skill ของแม่ทัพแต่ละตัวมากกว่าเรานะครับผม ซึ่งตอนที่ผมเล่นแรกๆผมก็จัดตาม top เซิร์ฟเลยนะครับ คนที่จะนำวิธีแรกนี้ไปใช้นะครับผม ผมก็จะแนะนำให้จัดตามผู้เล่น top เซิร์ฟที่เขาจัดแม่ทัพเป็นก๊กเดียวกันนะครับผมเป็นแม่ทัพก๊กเดียวกันนะครับ ถามว่าแล้วคนที่เขานำแม่ทัพหลายๆก๊กมารวมกันนั้น มันไม่ดีเหรอ ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ การที่จะนำแม่ทัพหลายๆก๊กมารวมกันนะครับ คือเราจะต้องมีทุนทรัพย์ที่มากพอนะครับผมเรียกง่ายๆก็คือสายเปย์นั่นแหละครับผู้เล่น top เซิร์ฟที่เขานำแม่ทัพหลายๆก๊กมารวมกันนะครับ ก็เพราะว่าเขาต้องการปิดจุดบอดในทีมเขานะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะไม่ชอบแม่ทัพในก๊กที่เขาเล่นอยู่นะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ทัพที่เขาเล่นนะครับ มันมี damage ไม่แรง เขาอาจจะต้องการ damage หรือว่า CC หรือว่า debuff ต่างๆนะครับผม เขาก็เลยหาแม่ทัพจากก๊กอื่นที่มันตรงตามจุดประสงค์ของเขามากกว่านะครับผม ต่อไปนะครับผมเราไปดูวิธีที่2กันบ้างนะครับ นั่นก็คือจัดตามแบบของตัวเองนะครับ ซึ่งแบบที่2นี้นะครับ จะเรียกได้ว่าอัปเกรดมาจากแบบที่1เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งแรกๆใช่ไหมครับ เราจัดตามท็อปเซิร์ฟใช่ไหมพอเรารู้ skill ของแม่ทัพขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เราก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงจัดแบบนี้ เราไม่ชอบวิธีการจัดแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถจัดในแบบของตัวเองได้นะ ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นนะครับว่า ในเกมนี้นะครับมีทั้งแม่ทัพที่โจมตีทั้งแถวหน้าและแถวหลังใช่ไหม ดังนั้นนะครับ การที่เราจะใช้คำว่าแทงอยู่ด้านหน้าหรือตัว damage อยู่ด้านหลังมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับผม งั้นเราจะจัดทีมในแบบของตัวเองยังไงล่ะ นั่นก็คือเราจะจัดตามคอมโบครับผม คอมโบของ skill แม่ทัพแต่ละตัวนะ ซึ่งผมนะครับก็จะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ จากทีมของผมเลยนะ ซึ่งผมก็จะไม่เจาะจงนะครับว่า แต่ละก๊กนะครับต้อง จัดตัวยังไงต้องจัดตัวแม่ทัพตัวนี้ลงหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมเพราะมันจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ผมจะมายกตัวอย่างแค่ว่าการจัดทีมในแบบคอมโบแล้วกันนะ เรามาดูในทีมของผมกันเลยนะครับ ซึ่งทีมของผมนะครับก็จะมีเตียวก๊ก กาเซียง โมโตจิกะ โจจู เตียวเซียน แล้วก็ตัวหลักใช่ไหมซึ่งในทีมของผมนั้นจัดคอมโบยังไง เรามาลองดูกันนะครับผม เตียวก๊กใช่ไหมผมใช้เตียวก๊กเป็นตัวที่1นะครับในการเปิดคอมโบหรือว่าเปิด skill ก่อนนะครับผม skill ของเตียวก๊กนะครับก็คือ ลดความโกรธแล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูใช่ไหมครับ ซึ่งคอมโบในทีมของผมนะครับ อย่างแรกที่ผมต้องการใช่ไหมครับก็คือ ผมต้องการให้ลดกฎศัตรูและลดพลังป้องกันของศัตรูก่อนนะครับ ผมก็เลยใช้เตียวก๊กเป็นตัวแรกนะ พอเตียวก๊กเปิด skill ปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะสุ่มลดกฎศัตรูนะ อาจจะสุ่มลดกฎได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ก็คือจะลดพลังป้องกันของศัตรูได้นะครับ พอลดพลังป้องกันของศัตรูได้นะครับ เราไปดูตัวที่ 2 กันต่อเลยครับ นั่นก็คือกาเซียงใช่ไหมครับ คอมโบที่ 2 ของผมนะครับ นั่นก็คือ ให้กาเซียง skill ไปนะครับผม skill ของกาเซียงนะครับ นั่นก็คือจะทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ และก็ลดอัตราต้านคริของศัตรูลงนะครับผม เพื่อนๆพอจะเข้าใจกันขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลดทั้งพลังป้องกันและ อัตราคริของศัตรูลงไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัว damage ของเราสามารถโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือโมโตจิกะนะครับ skill ของโมโตจิกะนะครับก็คือเมื่อใช้ skill ultimate ใช่ไหมครับ โมโตจิกะจะได้สถานะลมคลั่งทันทีเลยนะ สถานะลมคลั่งนะครับก็ จะมี debuff ที่เรียกว่าหลบหลีกนะครับผม ซึ่งจะทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่ได้นะครับ บวกกับดูดเลือดแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกให้กับทีมเรานะครับผม ไป3ตัวแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ทีมเราได้อัตราบล็อกเพิ่มมานะครับผมและก็สามารถ ลดพลังป้องกันกับอัตราคีของศัตรูลงไปแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นโจจูนะ skill ของโจจูนะครับก็คือจะโจมตีศัตรูแถวหลังนะครับผม และเพิ่มอัตราหลบหลีกให้กับ เพื่อนร่วมทีมนะครับ และสามารถซูมให้ศัตรูนะครับกลายเป็นหมูป่าได้นะครับผม ซึ่ง skill ของโจจูนะครับ ที่มันดีมากๆเลยนะครับก็คือ เมื่อโจมตีไปนะครับผมจะมองข้ามพลังป้องกันของศัตรูนะครับผม ในเวลแรกก็จะประมาณ 15% นะ ซึ่งมันเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมการมองข้ามพลังป้องกันศัตรูนะ ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับผมอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นสัตว์เทพนะครับผม อารมณ์ก็จะประมาณนั้นแหละครับโจมตีแบบ มองข้ามพลังป้องกันนะ ส่วนตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเตียวเซียนนะ นั่นก็คือสุ่มโจมตีศัตรูนะครับผม และก็ทำให้ศัตรูติดใบ้ด้วยนะครับ ทำให้อัตราคีของศัตรูที่โดนเตียวเซียนโจมตีนะครับผมอัตราคีลดลงไปอีกครับ และก็ถ้าศัตรูตัวไหนที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับผมก็จะทำ damage พิเศษใส่ด้วยนะ ซึ่งเตียวเซียนนะครับก็จะเป็นตัว damage ของผมนะครับที่ เป็นตัว damage ที่ปิด damage นั่นเองนะครับผม และอีกตัวนะครับก็จะเป็นตัวหลักนะซึ่งตัวหลักก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่ skill แถวหน้านะครับธรรมดานะครับหรือจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเป็นตัวแถมก็ได้ครับผม ซึ่งตัวหลักนะครับแฟชั่นนั้นก็สำคัญมากๆเลยนะครับผม ซึ่งแฟชั่นที่ผมใส่ตอนนี้นะครับมันยังเป็นแฟชั่นที่ผมไม่ต้องการในการแบบจัดทีมนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ใช่ แฟชั่นที่ผมต้องการนั่นเองนะ ซึ่งถามว่า ในตอนนี้ทีมผมนั้น จัดทีมแบบสมบูรณ์แล้วหรือยังก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ซึ่งขาด ลิปโป้กับชุดแฟชั่นที่แบบ ไอ้ตรงนี้นะครับผม มังกรแท้มั้งชุดแฟชั่นมังกรแท้มั้ง ซึ่งในอนาคตนะครับผม ก็จะถอดเจ้าตัวเตียวก๊กออกนะแล้วก็ จะใช้เจ้าตัวแฟชั่นมังกรแท้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวแฟชั่นมังกรแท้นะครับ เป็นชุดแฟชั่นที่สามารถ สุ่มลดกฎศัตรูได้4คนนะซึ่งผมก็จะใช้มาแทน เจ้าตัวเตียวก๊กนะครับที่สามารถลดกฎได้นั่นเองนะครับผม และพอถอดเตียวก๊กเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ได้แฟชั่นให้ตัวหลักแล้วปุ๊บผมก็ จะใส่เจ้าตัวลิโป้เข้ามาแทนนะครับผมเข้ามาแทนเตียวก๊กนะ ก็จะทำให้ทีมของผมสมบูรณ์นะครับผม และถ้าผมได้เจ้าตัวชุดว่ายน้ำเตียวเซียนมาใช่ไหมผมก็จะนำมาใส่แทนเตียวเซียนนั่นเองนะครับผม เพราะสกิลมันคล้ายๆกันนะ ผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะครับผมว่า ในการจัดทีมนะครับผมก็สามารถจัดได้ง่าย ๆ เลยนะครับผม ก็สามารถจัดได้ง่าย ๆ เลยนะครับผมตามแบบที่ทุกคนชอบเลยนะ ตามแบบสกิลคอมโบในฝันของทุกคนเลยนะครับผม ครับถ้าคลิปนี้นะครับผม มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะครับ love love มั่ว